อ่ายามเย็นค่ะกี่โมงดีอ่ะตอนนี้ไม่ได้ดูเวลาห้าโมงเย็นค่ะ ฝนกำลังหยุดตกค่ะทุกคน อยากขายค่ะ หมูปิ้งค่ะท่านใดเข้ามาแล้วให้กำลังใจกันค่ะทุกคนห่างหายกันเป็นนานค่ะมัว เตรียมหมูปิ้งไว้ขายช่วงไหนคะช่วงเช้าค่ะและก็ช่วงเย็น วันนี้วันอังคารสดใสค่ะสีชมพู มาพบกับคนเกษตรค่ะอีกหนึ่งทางเลือกค่ะแล้วก็เป็นทางรอดของคนเกษตรค่ะทุกคน เข้ามารับชม อ่าดูบรรยากาศ ตกอยากขายอยากขาย กำลังคึกคืนค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะอยากขายอยากขายค่ะถึงฝนจะตกคนเกษตรก็อยากขายค่ะเป็นทางเลือกของคนเกษตรค่ะทุกคน ได้ยินชัดไหมคะทุกคนขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะหนึ่งท่านหนึ่งคนก็ยังดีค่ะ อยากขายค่ะอยากขาย อ่ะดูดูบรรยากาศ ภายนอกเพื่อน คือคนเกษตร ทำหมักเองเริ่มจากไปซื้อเนื้อหมูมาหั่นแล้วก็หมักอ่าหมักแล้วก็เสียบไม้ค่ะทุกคน จ้ะ เสียบไม้ไม้ละห้าบาทค่ะ ไม้ละห้าบาท นี่คือหม้ออบหม้อปิ้งปกติอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะปิ้งเตาถ่านแต่ แต่คนเกษตรก็เลือกเอาหม้ออบหม้อปิ้งค่ะหนึ่งปลอดภัยค่ะไร้กลิ่นค่ะเพราะเราอยู่ในชุมชนค่ะ อ่าแล้วก็เหมาะกับคนที่อ่า อ่าเพื่อนที่กินด้วยเขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งเขากลัวก็เลย ใช้เตาอบดีกว่าค่ะ แล้วก็ เนี่ยเราก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ถุงไว้มีให้เลือก มีให้เลือกขนาดสี่ไม้ยี่สิบบาทแล้วแต่ค่ะถึงว่าจะเป็นราคาห้าบาทก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนใส่ไว้กันแดดกันฝนกันลมค่ะแล้วก็เพิ่มความอบอุ่น <laughs> บรรยากาศค่ะขนาดว่าฝนตกค่ะฝนตกเนี่ยปกติแล้วเราจะขายดีกันนะคะเพราะทุกคนเริ่มแล้วค่ะเพิ่งหยุดตกค่ะบางคนก็เดินค่ะพี่สวยๆคนนี้กำลังเดินออกกำลังกายค่ะ อ๋อลืมให้ตังค์เขา <laughs> กลัวนอนไม่หลับกลัวเป็นบาป <laughs> ฝั่งทางนู้นก็ขายอ่า เนื้อวัวค่ะลาบเนื้อค่ะมีลาบมีก้อยทางนี้ ร้านใหญ่ประจำหมู่บ้านของเรา ตรงสี่แยกบ้านห้วยล้าอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะทุกคน นี่คือตลาดชุมชนบ้านเราค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กำลังมาหาลูกบ้านค่ะ อ่า เพราะว่าเดือนหน้านี้วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นงานบุญกฐินค่ะ อ่า หาลูกบ้านไปช่วยรำบุญกฐินบ้านเราบรรยากาศค่ะหลังฝนตกค่ะทุกคน คนเกษตรห่างเหินไปนานค่ะ คิดถึงนี่ค่ะสี่กำลังคลึกครื้นช่วงนี้ฝนหยุดหยุดตกค่ะ นี่ค่ะร้านของคนเกษตรค่ะ ข้าวเหนียวอย่างละห้าบาทค่ะ แค่สิบบาทก็อิ่มได้ถ้า อ่า คนไม่กินจุกค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ <coughs> จังหวะรอเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ ก็เลยมาขอบคุณนะคะกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ นี่คือหน้าตาของคนเกษตรค่ะ บางท่านบางทีที่เข้ามาเนี่ย เราอาจจะเจอปะปายจะเจอเจอหน้าตากันแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่แล้วอาจะทำอาชีพเกษตรค่ะ ทีนี้พอดีว่าช่วงนี้มันมีเงินตัวหนึ่งค่ะที่เข้ามา ตอนนี้ของคนเกษตรดูบรรยากาศนะคะเผื่อเบื่อเผื่อเบื่อหน้าคนเกษตรค่ะ ข้างหลังบ้านก็คือนี่คือบ้านของคนเกษตรค่ะทุกคนเอ่ยมาขายหมูริมทางค่ะทุกคนอ่ามาขายหมูบริเวณถนนริมทางบ้านเราค่ะ ตอนนี้รถจอดกำลังคลึกคลื้นค่ะใครใครซื้อซื้อค่ะ พอดีมันมีเงินตัวหนึ่งเข้ามาตอนนี้ตรวจสอบที่ฟาร์มบุ๊กเงินเกษตรช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็ประชาคมผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาธกสก็เจ้าหน้าที่ก็ส่งผ่านไปทางธกสแล้วค่ะ ยังไม่ได้ไปติดตามกดดูตังอยู่ค่ะว่า <laughs> ตังเข้าไหมเออตังเข้าไหมจะได้กดมาใช้สอยหรือเปล่าช่วงนี้ข้าวของเรากำลังออกรวงค่ะ ข้าวไวแสงข้าวดอบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวดอเนาะค่ะเนาะทางนู้นก็เพิ่งตั้งใหม่ค่ะเพิ่งตั้งใหม่อ่าเป็นร้านขายเนื้อค่ะกำลังคลึกคลื้นไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆก็คิดถึงค่ะไปอะไรคะยายช้อนยายสร้อยยายสร้อยซื้ออะไร ได้จังหวะพอดีเลย อู้ดไปบ้านต้นพึ่งค่ะ สร้างสีสันมากมายเลยวันนี้นะคะ ของการไลฟ์สด เสียงดังจนแบบ อื้อหือ มิดหูเลย
มีหยังแต่เฮ้ย นี่
มันมีอย่างจะฮื้อเน้น มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวราคาเดิมห้าบาท แล้วก็หมูปิ้งห้าบาท เหมือนเดิม
อันนี้ผมก็ว่าเป็นกินมัน
เออ เพิ่นมันเพิ่นเบื่อ
อืม
เออ เพิ่นเบื่อก็เปลี่ยนอาหาร มันก็ไปไปมามาอยู่นี่ มีหมูมีไก่มีไข่อย่างเงี้ยแหละ
นั่นนะ
อือหือ มีหมูมีไก่มีไข่ ทำอะไร เปลี่ยนแปลงทุกวันก็ไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะ จากชีวิตเกษตรมาเป็นหัดเป็นแม่ค้านี่ก็ ก็สุดแสนจะลำบากอยู่นะคะ เออ ฝึกไปค่ะ เราฝึกไปเผื่อเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นทางรอดดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะพี่น้อง เอ่อ ทำไอ้การเกษตรกะยังบ่มีเงิน กว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็ใช้เวลาเวลาช่วงว่างๆนี่ก็ ขายบ้าง วันนี้วันละนิดวันละหน่อยค่ะ กี่นาทีแล้วนี่ แปดนาทีเก้านาทีขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม และติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรขอบคุณค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามา ค่ะ ตรงนี้บ้านเราเป็นสี่แยกค่ะ อ่า สี่แยกแล้วก็โค้งนิดหน่อย เป็นตลาดชุมชน ตลาด อ่า ซื้อหาซื้อกับกุ้งกับข้าวยามเย็นกันค่ะ คนเกษตรก็มาขายหมูปิ้งค่ะ อยากขายหลังฝนตกค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก พอฝนตกเสร็จปุ๊บทุกคนวิวก็มีสวยสวยค่ะ อยู่กับเขาแล้วเราก็รักเขาค่ะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาค่ะ ว่าจะไลฟ์สักนิดสักหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าคิดถึงห่างเหินไปเนิ่นนานค่ะ มัวแต่เตรียมสินค้าขาย ค่ะ กว่าจะหมักหมูกว่าจะซื้อหมูมาหมักมาปิ้งมาย่างมาขายค่ะ แล้วก็ให้ อ่า ผู้ซื้อได้เลือกหาได้เลือกกินตามอัธยาศัยค่ะ ตามอัธยาศัยขอบคุณ นะคะที่แวะเวียนเข้ามาหนึ่งคนหนึ่งท่านยินดีต้อนรับนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ บ้านเรา <coughs> ยามเย็นมาเริ่มคึกคัก <coughs> เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ ขายหมูปิ้งไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปด้วย <laughs> ดูความคลึกครื้นของบ้านๆเราค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ หลังฝนตก ที่นี่ <coughs> ยามเย็นมา <laughs> ยังอันนั้นอยู่แม่ มันค่ะมะนอยมันยังหนูกินคนเดียว <laughs> ทยอยผัดไปทีละหน่อย มะนอยนี่กำละสิบบาทเองนะเนี่ยที่นี่นะสินค้าเกษตรถูกถูกใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่ซื้อกับแม่ไปแล้วล่ะ ยังกินไม่หมดเลย ขอบคุณค่ะแม่เอาไว้โอกาสหน้านะแม่นะ ไม่มีใครกินช่วยหนูเว้ยเออ ผัดใส่ไข่อร่อยอร่อยแซ่บด้วย มะนอยมะนอยก็มะนอยก็คือบวบเหลี่ยมที่นี่เขาเรียกมะนอยกัน บรรยากาศค่ะ บรรยากาศสี่แยกคึกคืนมากเลย <coughs> ตรงนั้นมีก้อยมีลาบเนี่ย เริ่มทยอยเกิดขึ้นแล้วค่ะ กับกุ้งกับข้าว <coughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม ไม่รู้จะไปไหนก็มีแต่เอาสินค้าทางการเกษตรแล้วก็มาค้าขายกันนี่แหละค่ะทุกคนเอ้ยไม่มีอะไรจะพูดคุย <coughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปด้วย เดี๋ยวนำบรรยากาศบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ บางท่านบางทีอยู่ไกลบ้านแล้วเห็นบรรยากาศก็คิดถึงบ้าน เผื่อได้แลกเปลี่ยนกันบ้างค่ะ อันนี้มุมของบ้านคนเกษตรค่ะ ขายอยู่ตรงหน้าบ้านตัวเองนี่แหละค่ะทุกคน อยู่ง่ายๆ อยู่เรียบๆค่ะ ก่อนที่จะได้เก็บเกี่ยว ผลผลิตทางการเกษตรจ้า ข้าวค่ะ ปลูกนาทำนาข้าว ที่นี่ ที่นี่ช่วงนี้ เริ่มคึกคักตรงที่ว่าเริ่มเขาเริ่มตัดไผ่กันแล้วค่ะ ตัดไผ่ไปทำไอ้ส่งโรงงานทำตะเกียบบ้าง ก็เลย อ่า มี มีคึกคักในการซื้อขายกันค่ะ แล้วก็เก็บข้าวโพด หักข้าวโพด ปลูกข้าวโพดค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมและติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอด พบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ บรรยากาศค่ะ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมช่วงนี้ อ่า เป็นช่วงที่ยังไม่ได้ออก อ่า ภาคสนามจ้ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ